มาถึงเรื่องของการเมืองกลับมานะก็ยังมีอีกหนึ่ง
ครับ ก็เป็นภาคประชาชน
นะหน่วยงานเออนะที่ออกมาเรียกร้องเหมือนกัน
ครับ
ว่านะถึงเวลาต้องลงมติ
อืม
เออนะก็คือ พีมูฟ นั่นเอง
ครับ
นะฮะวันนี้ พีมูฟ นะครับก็ออกแถลงการณ์คุณผู้ชมเรียกร้องให้พรรคการเมืองนะครับต้องสนับสนุนนายกรัฐมนตรีนะครับจากฉันทามติของประชาชนครับพร้อมเตือนสวด้วยนะครับว่าอย่าเล่นเกมการเมืองบนผลประโยชน์ของพวกพ้องครับ
ครับ วันนี้ครับ ขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือ ที พี Move นะฮะ มีการออกแถลงการเรื่องพรรคการเมืองครับ ต้องสนับสนุนนายกรัฐมนตรีจากฉันทามติประชาชน แล้วก็ร่วมปิดสวิตช์สวโดยระบุนะฮะว่าประชาชนกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ออกมาร่วมใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั่วไป สะท้อนเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ที่ต้องการทลายอำนาจเผด็จการ ที่ตั้งต้นมาจากการทำรัฐประหารและผูกขาดการเมืองไทยมากว่า แปด ปีครับ ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วนะฮะว่าพรรคก้าวไกลครับ คือพรรคการเมืองที่ได้เสียงสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุดครับ ไม่น้อยกว่า สิบสี่ ล้านเสียง แล้วก็มีว่าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนครับ สามารถประสานร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับ ห้า พรรคการเมือง จากเสียงประชาชนไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ล้านเสียงครับ ทั้งสามารถรวมสสได้ สามร้อยสิบ เสียง เป็นเสียงข้างมากที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนนะฮะ อย่างไรก็ตามในระบบรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยต้องได้รับเสียงสนับสนุนร่วมในรัฐสภาครับ ไม่น้อยกว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง จึงจะสามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้ครับ ซึ่งรวมถึงเสียงของสมาชิกวุฒิสภาหรือสวด้วยครับ ที่แสดงท่าทีสวนทางกับเจตนารมณ์ของประชาชน ว่าจะไม่สนับสนุนพรรคการเมืองที่มาจากเสียงข้างมากนะฮะ โดยไม่แยแสต่อกระแสการวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมแต่อย่างใดครับ
ครับทางผู้มูฟ พีมูฟ นะครับบอกว่าขอแสดงความยินดีแล้วก็ชื่นชมการแสดงออกของประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
ครับ
รวมถึงการยืนยันเจตนารมณ์ที่ต้องการสร้างสรรค์สังคมที่พวกเราต้องการอยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียมและสงบสุขนะครับขณะเดียวกันขอประณามท่าทีของฝ่ายอนุรักษ์นิยมผู้รับใช้อำนาจเผด็จการที่ฉุดรั้งประเทศถอยหลังไม่เคารพฉันทามติของมหาชนไม่กระทำตนให้ถูกต้องตามครรลองระบอบประชาธิปไตยโดยเรามีข้อเรียกร้องไปยังสวและพรรคการเมืองต้องเคารพเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนโดยการสนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่มาจากเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเป็นนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันปิดสวิตช์สวอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับหากอย่าเล่นเกมการเมืองบนผลประโยชน์ของพวกพ้องโดยไม่เคารพเจตนารมณ์เจตจำนงความมุ่งหวังของประชาชนขอยืนยันนะครับว่าเราจะร่วมกันผลักดันให้ได้มาซึ่งรัฐบาลของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนครับ
อันนี้เป็นมุมมองของภาคประชาชนแล้วกันนะฮะเป็น
อ ของพีมูฟ นะครับ
พีมูฟ นะครับอ่ะ
ครับ